ครับ ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ของวันจันทร์ที่ 27 ตุลานะครับ ก็ใครยังไม่กดถูกใจคลิปนะครับ กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ลาวพัฒนานะครับ วันจันทร์ที่ 27 ตุลานะครับ 23 นะครับ 23 เน้น 3 นะครับ ก็กดติดตามดูแนวพาเพลินไว้เลยนะครับ จะไม่พลาดคลิปและต่างๆ ทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ คลิปไหนของทางช่องนะครับ กดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับ ก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เจาะนะครับ 20 นะครับ 31 นะครับ 25 นะครับ 27 นะครับ แล้วก็ 28 นะครับ 31 นะครับ 35 นะครับ 37 นะครับ แล้วก็ 39 นะครับ ก็คลิปของทางช่องนะครับ ก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ ก็ถ้าโฆษณาขึ้นมานะครับ ก็รบกวนนะครับ อย่ากดปิด อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ก็ดูโฆษณาให้กันนะครับ